น้องปีใหม่และแม่แอฟค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ หลายคนเองค่ะ ก็คงจะได้เห็นโมเมนต์นี้ ที่ทางด้านของแม่ลูกออกมาเปิดเผยเมื่อ 12 มกราคม แม่แอฟออกมาเผยเรื่องหัวใจว่า ตอนนี้ก็คือโสดเหมือนเดิม ไม่ได้มีใครรอให้มีใครมา ก็คือไม่ปิดกั้นอะไรนะ แต่ก็ยังไม่มีจริงๆ งานนี้ทำน้องปีใหม่ ลูกสาวรีบตอบแทรกทันทีว่า แม่ไม่ต้องพูด เดี๋ยวปีพูดเอง แม่มีแล้วมีคนคุยเยอะมาก มีหลายคนเลย น้องปีใหม่ยังบอกอีกว่ามีแม่ไม่ต้องบอกหนูรู้เอง หนูจะให้แม่มีผู้ชายเข้ามาคุย 20 คนเลย แล้วหนูจะเป็นคนคัดออก ใครไม่ดีตัดทิ้ง หนูจะดูแม่เอง แม่ไม่ต้องเลือก หนูเป็นคนเลือก หนูอยากได้พ่อเป็นคนดี อยากได้พ่อที่ใจดี เวลาแม่ไม่อยู่บ้าน ปีใหม่อยากไปไหนก็พาไป อยากได้พ่อที่ทำทุกอย่างให้ปีใหม่ แต่ถ้าใครไม่ดีก็ไล่ออกไปให้หมดเลยค่ะ หนูอยากให้แม่มีผู้ชายดีๆ ยังไงยืนยันว่าแม่มีคนคุย หนูรู้ทุกอย่าง แม่ไม่ต้องบอก แม่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ย ลูกสาวตอบแทนคุณแม่แล้วซะอย่างนั้นแหละค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ